สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็พามาชมนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ ปีหนึ่งสามของพระครูใบฎีกานะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้ พระครูใบฎีกาได้จัดสร้างนะครับ ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสามนะครับ นะครับ ตามประวัตินะครับ นะครับ ตามประวัติที่ ตามข้อมูลที่ตามหนังสือเขาลงนะครับ พระรุ่นนี้จะเป็น จะเป็นพระเนื้อดินผสมผงผสมว่านนะครับ นะครับ จะเป็นเนื้อดินผสมผงผสมว่านนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเขาเรียกว่า พอทำเสร็จปุ๊บก็จะเอามาชุบลักนะครับเขาเรียกว่าเป็นชุบลักนะครับ ชุบลักแล้วก็ทาทองนะครับ แต่แต่ตรงนี้ก็ ก็จะมีเศษทองอยู่มั่งนะครับ นะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่มั่งนะครับ เป็นเศษทองเศษทองก็หลงเหลืออยู่มั่งนะครับ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ลักษณะลักษณะพิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อนๆ นี่ครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลักษณะก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะน่าจะออกลักษณะปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ ดูใบหน้านะครับ ใบหน้าความคมชัดนะครับ นี่ครับ ดูใบหน้านะครับ ความคมชัดนะครับของเส้นนะครับ ชายจีวรเส้นสังกติพวกนี้นะครับ นี่ครับ ดูความคมชัดนะครับ จะขออนุญาตนะครับ หยิบ นี่ครับ ก็มีความคมชัดนะครับ น่าจะเป็นลักษณะเตารีดปีศูนย์ห้าเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบหน้านะครับ พิมพ์ใหญ่ เขาเรียกพิมพ์ใหญ่ตัวตัว หลังหนังสือใหญ่นะครับ นี่ครับ ดูฟอนต์หนังสือนี่ก็จะนะ ลักษณะการแกะฟอนต์นะก็จะถอดพิมพ์จากปีศูนย์ห้ามานะครับ ลักษณะการถอดพิมพ์นะครับตัวหนังสือนะครับ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญปั๊มก็จะเป็นแบบ ลักษณะการถอดพิมพ์ก็คือตัวหนังสือนี่จะเป็น ลักษณะ ลักษณะรอยต่อยันเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะรอยต่อยันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับ คำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เนี่ยลักษณะตัวหนังสือก็จะเป็นรอย เป็นรอยแบบ จึกจึกจึกรอยเขาเรียกว่ารอยจะเป็นรอยต่อยันเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับอักขระนะครับ นี่ครับ คำว่าวัดช้างให้นะครับนี่ครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ก็ดูตัวไอ้ทอทหารนะครับ แกะม้วนปุ๊บแล้วก็มีการพาดนะครับแหวนนะครับตัวเด็กนะครับ นะครับเป็นรอยต่อยันอย่างนี้ชัดเจนนะครับ นะครับมีลงในหนังสือนะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าเนื้อดิน นะครับ ผสมว่านนะครับเนื้อดินผสมว่าน ครับปีหนึ่งสามนะครับแต่ผมว่าพระรุ่นนี้น่าจะสร้างก่อนนะครับ น่าจะสร้างก่อนปีหนึ่งสามนะครับเพราะเพราะว่าใช้บล็อก บล็อกปีศูนย์ห้ามาถอดนะครับลักษณะบล็อกปีศูนย์ห้านะครับ นะครับเพื่อนบล็อกปีศูนย์ห้านะครับเนี่ย แล้วความความคมชัดนะครับ นี่ครับความคมชัดนะครับ ทุกมิติเลยนะครับ ลักษณะการตัดนะครับ นี่นี่ลักษณะการตัดนะครับนี่ จะเป็นลักษณะการการตัดอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ ลักษณะ ก็จะ ก็จะตัดมือนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นรอยตัดมือนะครับ แล้วก็มามาดูใต้ฐานด้วยนะครับนี่ครับอย่างนี้แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยรอยตัดอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับ เนี่ยรอยตัดอย่างเงี้ยชัดเจนเลยนะครับ เรียกว่าถอดถอดพิมพ์มาจากปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ ซึ่งพระครู พระครูใบฎีกานี่ก็จะเป็น จะเป็นเอ่อเขาเรียก เป็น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 น้อง เป็นน้องหรือเป็นหลานพระอาจารย์ทิมนะครับตามประวัตินะครับ วันนี้ประวัติก็ หลายๆช่องอาจจะเล่าไปเยอะแล้วนะครับผมก็จะมาให้จะให้มาดูพิมพ์พระนะครับนี่ครับลักษณะพิมพ์แบบนี้ หน้านี้หายากมากนะเพื่อนๆถ้าเกิดใครมีลองยกขึ้นมาดูนะครับ ลักษณะนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับเพราะว่าแบบเนี้ย ค่อนข้างจะหายากนะครับพิมพ์พิมพ์สวยคมชัดนะครับ พิมพ์สวยคมชัดมาก นี่ครับพิมพ์สวยคมชัดมากนะครับ เขาเรียกเนื้อดินผสมว่านนะครับผสมแร่ต่างๆนะครับ แล้วก็มาชุบรักแล้วก็มา แล้วก็มาปิดทองอีกทีนะครับ ลักษณะ ลักษณะองค์พระนะครับ บางบางองค์ก็ไม่มี บางองค์ก็ไม่มีจุ่มรักนะครับ นี่ครับจะให้ดูความชัดเจนของตัวหนังสือด้านหลังนะครับ นี่ครับความชัดเจน ตัวนี้ประสบการณ์มากมายนะครับ สำหรับคนที่ใช้และบูชาแล้วครับเขามีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ นะครับดูตัวหนังสือคมชัดนะครับด้านหลังนะครับ บางบางองค์ไม่ไม่คมก็มีนะครับบางองค์ก็บางองค์ก็คมก็มีนะครับตัวหนังสือนะครับ นี่ครับนี่ครับแบบนี้ นี่ครับอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองลงกล้องให้ดูนะครับว่า ความสวยงามความเข้มขลังนี้ยังไงนะครับ มีข้อมูลลงในหนังสือนะครับ อของพระครูใบฎีกาปีหนึ่งสามนะครับ ข้อมูลชัดเจนนะครับเล่นหาสะสมได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกกลับมาเดี๋ยวจะมาลงร่องมา ขออนุญาตครับพูดผิด <laughs> เดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็มาลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้พบเจอได้น้อยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะ เป็นเป็นหน้านิยมนะครับพิมพ์ใหญ่หลังตัวหนังสือใหญ่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะเข้ามารับชมนะครับ ขออนุญาตลดนะครับ เดี๋ยวก็จะมาส่องชมเนื้อกันนะครับ มาดูเนื้อหาความเก่ากันนะครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ นี่ครับองค์นี้องค์นี้ถือว่า นี่ครับองค์นี้ถือว่าสวยสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับองค์นี้ ดูแลเข้มขลังนะครับเพื่อนๆดูความคมชัดนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ครับ ตรงลงกล้องนะครับอันนี้ก็จะเป็น เนื้อดินผสมว่านต่างๆนะครับ ผสมว่านผสมแร่ต่างๆนะครับแล้วก็ แล้วก็มวลสารปีสองสี่เก้าเจ็ดของอาจารย์ทิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมตรงตรงตรงหน้าท่านนะครับ นี่ครับ ดูใบหน้านะครับ นี่ครับสวยนะครับคมชัดนะครับร่องแก้มเป็นเป็นร่องเลยนะครับ เม็ดตาลึกเลยนะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆบูชาแบบนี้สบายใจนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเช่าราคาสูงนะครับแบบนี้โอ้โห มีประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ นี่ครับดูอักขระยันต์ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวหนังสือต้องเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูขอบใต้ฐานนะครับจะเป็นรอยตัดนะครับ นี่ครับจะเป็นจะเป็นรอยตัดทางๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยตัดใต้ฐานนะครับ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวชมด้านข้างนะครับเพื่อนๆก็ศึกษาก่อนสะสมนะครับ นะครับลักษณะรอยตัดนะครับ นี่ครับ สภาพถือว่าสวยนะครับ พอสวยนะครับไม่ได้สวยแบบไม่ได้สวยจัดนะครับ นี่ครับรอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อหาความเก่าชัดเจนนะครับ เรียกว่าเรียกว่าชุบลักนะครับ เป็นเนื้อดินชุบลักนะครับ นี่ครับ ไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับมือ นะครับผม นี่ครับแบบนี้โอ้โห นี่ครับ แบบนี้แบบนี้ก็ พิมพ์สวยๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับพิมพ์สวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับดูความความคมชัดนะครับ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับเพื่อนๆนี่ครับราคาราคาไม่ได้สูงมากนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยชัดแล้วมั้ง <laughs> อ่านี่ตอนตัวนี้ชัดแล้วนะครับนี่ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ หาชมได้ยากนะครับความสวยนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้อง ก็ต้องขออภัย อภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับ เผื่อใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ลอง ก็ลองคอมเมนต์ดูใต้คลิปนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ เกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ นะครับนะครับผม ก็ฝาก ติดตามช่องมือใหม่ด้วยนะครับ นะครับผมสำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่มาติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณครับ